ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับ ถ้าไม่เห็นด้วยเห็นต่างยังไง เม้นได้แย้งได้นะ สวัสดีครับ ผมศรีศักดิ์ สุวรรณธรรมาครับ ผมเป็นเจ้าของสื่อโซเชียลติวสอบราชการในแบรนด์ลูกชาวนานักล่าฝันนะครับ เดี๋ยวเล่าไปเรื่อย คุยให้ฟัง ตอบคำถามเม้นนี้ด้วย ถามว่ามีวุฒิ ป.ตรีควรสอบระดับ 3 เลย หรือควรสอบระดับ 2 ก่อนคะ อันไหนมีโอกาสที่จะได้บรรจุเร็วกว่ากัน ถ้าถามว่าอะไรได้บรรจุเร็วก็ต้องตอบว่าสอบสายทั่วไปมีโอกาสได้บรรจุเร็วกว่านะครับ ถ้าเทียบกันช็อตต่อช็อตเนาะ ข้อสอบ scope เดียวกัน ข้อสอบแบบเดียวกัน โครงสร้างข้อสอบเดียวกัน ถ้าข้อสอบ ป.ตรีกับข้อสอบ ปวช ปวส เนี่ยยังไง ป.ตรีก็ยากกว่าอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอันนี้แต่เอาตามหลักการนะ คือเรื่องของความยุ่งยากซับซ้อนเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นสายทั่วไปเนี่ยข้อสอบจะยุ่งยากซับซ้อนน้อยกว่า เมื่อข้อสอบมันยุ่งยากซับซ้อนน้อยกว่า เราก็มีโอกาสที่จะสอบผ่านมากกว่า เพราะนั้นแล้ว ถ้าสอบระดับ 2 เลยเนี่ยโอเคนะครับ ยังไงก็ได้บรรจุเร็วกว่า ได้มีโอกาสได้บรรจุมากกว่าอยู่แล้วนะครับ เรื่องที่จะพูดต่อไปนี้เป็นทัศนะส่วนตัวของผม ใครเห็นต่างนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้ ผมมองว่าถ้าสอบสายระดับ 2 เนี่ยหรือสายทั่วไปเนี่ยผมมองว่ามันไม่จบ ส่วนตัวผมนะ อันนี้คือส่วนตัวมองก่อน มองว่ามันไม่จบเพราะอะไร เพราะเราก็จะต้องสู้อีกรอบนึง ในเมื่อเราสอบ สมมติว่าเราสอบเป็นเจ้าพนักงานธุรการ เราสอบเข้าไปแล้วก็ทำงานไปเรื่อย แล้วถ้าเราอยากจะปรับขึ้นเป็นระดับวิชาการเนี่ยยังไงก็ต้องรอกรมเปิดสอบ เพื่อที่จะสอบขยับขึ้นมา หรืออาจจะมีช่องทางในการสอบภายในเพื่อที่จะอัปเกรดตัวเองขึ้นมาไปอีกแท่งหนึ่งแต่มันก็ต้องมีเงื่อนไขระยะเวลาอีก ต้องเสียเวลาไปอีกหลายปีเหมือนกันกว่าจะถึงครบรอบสอบได้ อันนี้คือข้อเสียที่ผมมองนะ คือมันไม่จบนะครับ ยังไงก็ต้องสู้อีก ยังไงก็ต้องอ่านอีก ยังไงก็ต้องสอบอีกเพื่อที่จะอัปเกรดตัวเองนะครับ แต่ข้อดีที่ผมมองก็มีเหมือนกันนะอ่ะลองพิจารณาดู ข้อดีที่ผมมองเนี่ยหนึ่งคือ อายุราชการเราเดินแล้วตั้งแต่ตอนนั้น ตั้งแต่เริ่มบรรจุ ได้บรรจุตอนอายุ25แล้วก็สตาร์ทอายุราชการแล้วก็นับมาเรื่อยๆนะครับ เราก็มีงานทำที่มั่นคง เราก็มีระบบสวัสดิการต่างๆ ได้สิทธิสวัสดิการต่างๆ ของข้าราชการทุกอย่าง อันนี้คือข้อดีนะก็คือตัวเราเข้าระบบมาแล้วนะข้อดีก็จะเป็นอย่างนี้ เราก็จะมีสิทธิ์เบิกจ่ายต่างๆนะไปจุนเจือครอบครัวเราได้นะครับมีลูกก็เบิกลูก พ่อแม่เจ็บป่วยอะไรเงี้ยก็เบิกได้นะครับ ตัวเองเจ็บป่วยก็เบิกได้ ได้สิทธิ์ข้าราชการตามสิทธิ์เลย อันนี้คือข้อดีนะสมมติว่าคนที่ไม่มีความ action นะหมดไฟ สมมติว่าคุณเข้าไปทำงานปุ๊บเป็นระดับ 2 ได้ไหมแล้วเจองานหนักแล้วไม่มีเวลาอ่านหนังสือนะฮะไม่มีเวลาอ่านหนังสือก็ไม่รู้จะได้อัปเกรดตัวเองตอนไหนที่เนี้ยบางคนเป็น 10 ปีก็มีนะครับอยู่อย่างนั้นเป็น 10 ปีนะครับไม่ได้สอบเปลี่ยนสายไม่ได้สอบเปลี่ยนสายสักที มันก็เป็นข้อเสียเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าเราหมดไฟนะครับ เข้าระบบไปแล้วหมดไฟอย่างเงี้ย นะฮะก็ลองพิจารณาดูว่าอะไรดีหรือไม่ดี ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะตั้งใจเอาระดับ 3 ให้ได้เลยเนี่ยก็เน้นๆให้ได้เลย แต่ถ้าคุณอยากเข้าระบบไปก่อนนะครับสตาร์ทเงินเดือน 10,000 ต้นๆ ได้บวกค่าครองชีพ รวมแล้วไม่เกิน 13285 13,285 บาท กินก้อนเนี้ยอยู่ประมาณน่าจะเกือบๆ 4 ปี อันนี้เป็นระบบเงินเดือนเก่านะ แท่งเก่านะ เงินเดือนใหม่ยังไม่ประกาศเรายังไม่พูดถึงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเอาคุณอยากจะสู้ทีเดียวเลย เอาปริญญาตรีสอบเลย แต่ก็อาจจะเสี่ยงที่จะสอบไม่ผ่าน ถ้าเกิดว่าเราตั้งใจไม่มากพอใช่ไหมอ่ะก็ลองดูครับพิจารณาดูอะไรดีอะไรเสียนะครับอนาคตเราเนาะอนาคตเรานะครับ ชีวิตเราเราเลือกเองนะครับ ผมก็มาไกด์ให้ดูมาไกด์ให้ฟังประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับ